ในระบบเขาบ้างให้เขาแก้ไขให้บ้างอ่ะยายจะได้ไม่ต้องมาผ่อนเยอะ
ยายคิดว่า <coughs> ยายสงสารเขา
อืม
เพราะเขาเอาเงินมาให้ยาย
อืม
แล้วยายก็มีของขายอะไรอย่างนี้ยายก็จะใช้เขาให้หมด
อ๋อ กะว่ายังไงก็ใช้หนี้หมด
จ้ะ ที่ยายกู้ยายบอกยายก็ฮัลโหลไปบอกน้องก้องหรือเปล่า
อืม
ก็ทำไมไม่มาเก็บตังค์
มือถือยายเป็นคนถือหรือเขาเป็นคนถือ
ของยายเป็นคนถือค่ะเอามือถือ
อ่า
มือถือของเขาใช่
เขามาให้
มือถือ
ไหมครับ
ค่ะ
ของเขาเขาส่งให้ยายถือ
ค่ะว่าใช่คนนี้ไหม
ยายถือคุยแม่ผูคุย
ค่ะ
อืม
คุยแล้วยายบอกว่าน้องก้องทำไมไม่มาเก็บตังค์
อืม
อ่า
มันนานแล้วค่ะยายคิดว่าเขาหยุดเก็บแล้ว
อ่า
อืม
ก็เลย เท่านั้นแหละเขาก็กระชากมือถือไปเขาบอกไม่ต้องคุยแล้วเขาก็กดตัดแล้วก็
อ่า
มาเป๊ะหน้าเลยบอกเอาตีฉันทำไมเขาก็เลยบอกว่า
อา
แค่นี้ยังน้อยไป บอกอยู่ที่ตัดไอ้ที่ซีนข้าวอ่ะ
อ๋อ
กำแต่ว่าไม่ทำอะไรก็เลยร้องเขาก็เลยลากแขนเสื้อ
ดึงแขนดึงเสื้อไป
ดึงคอเสื้อนี้บอกว่า
อ๋อแล้วที่คอเจ็บเลยไหมครับ
ไม่เขากระชากจับนี่ แบบกระชากบอกว่าไปกับกูเลยกูจะพาไปโรงพัก
อืมกระชากเสร็จแล้วเขา
แล้ว ก็ไม่ยอมปล่อยยายก็เลย ร้องบอกว่าช่วยด้วยคนมาทำร้าย
อืม
นั่นเขาก็ปล่อยก็เลยไปข้างนอก
แล้วเขาส่ง
ฮัลโหลด้วย
จ้ะแล้วเขาก็กระชากไปก็
ตรงนี้ในเรื่องของเรื่องก็เป็นกรณีของการในเรื่องของการ กู้ยืมเงินกัน นะครับก็เป็นกรณีเหตุเกิดมามีการกู้ยืมกันตั้งแต่เมื่อประมาณปลายปี 2566 นะครับก็เป็นการกู้ยืมเงินกันจำนวน 5,000 บาท นะครับแล้วก็เป็นเขาเรียกว่า เป็นการเรียกดอกลอยนะครับก็มีการเก็บวันละ100 บาท อันนี้ก็ส่งมันประมาณ 2-3 เดือน นะครับ สำหรับคนที่ ปล่อยเงินกู้ก็คนที่ทำร้ายร่างกายในวันนี้ซึ่งผู้ต้องหาที่เราสามารถติดตามจับกุมได้ โดยร่วมกับ อีกคนหนึ่งผู้ต้องหาที่ นำเงินมาปล่อยแต่ว่าตอนนี้ ยังไม่ได้ตัว นะครับ อันนี้ พอเขาปล่อย เงินกู้ไม่ได้รับคำสั่งจากในกล้องหรอกเพราะว่าในกล้องเนี่ย คือเจ้าของเงินเองจริงก็คือตัวผู้ต้องหาที่เราสามารถจับกุมได้
คือนายกมลแพทย์
ใช่ครับในกล้องนี่ก็หมายถึงว่าเขา รับเงิน คือเป็นลูกน้องอีกที
อ๋อ
กล้องเป็นลูกน้องเอาเงินของผู้ต้องหาที่หนึ่งเนี่ยไปปล่อยให้กับคุณป้า
พูดง่ายๆคือกมลแพทย์ใช้นอมินีคือกล้องในการปล่อยเงินกู้
ใช่ใช่
เพื่อที่จะทำให้ตัวเองหลบหลีกจากความผิด เป็นไปได้ไหมคะท่าน
อ๋อไม่หรอกตอนนั้นหมายถึงว่าเราจับกุมได้เขาก็รับสารภาพเลยว่าเป็นเงินของเขาใช่ครับ
ว่าเป็นเงินเขา ไม่ใช่ของเงินกล้องตามที่กล่าวอ้างตั้งแต่แรก
ไม่ใช่ไม่ใช่ครับเบื้องต้นก็คือหมายถึงว่าเขาเงินไม่มากเขาให้รับแต่ว่าเขามีเงินแค่30,000แล้วก็ปล่อย3ราย ปล่อย3รายเขาติดตามได้2ราย
ค่ะ
เขาก็ได้เงินคืนไปแล้ว2รายของรายคุณป้าเนี่ยก็เป็นรายที่3เพราะฉะนั้นพยานหลักฐานในขณะนี้ยังไม่มีข้อมูลที่พาดพิงถึงว่าเขาแบบปล่อยไปทั่วยังไม่ใช่ขนาด
เขาบอกว่าจะ
ยัง
ทาง ผู้ต้องหาเนี่ยหรือผู้ก่อเหตุเนี่ยเขาก็ยินดีที่จะยกหนี้ในส่วนตรงนี้ให้นะครับ ซึ่งก็เดี๋ยวผมขออนุญาตเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับ ในส่วนของกระบวนการแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบนะครับ เพราะว่าเดิมทีป้าเองเนี่ยก็เคยมาที่อำเภอ แต่มาก่อนที่จะมี มาตรการในการช่วยเหลือแก้ไขหนี้นอกระบบนะฮะแล้วก็ตอนนั้นมาแล้วก็มาพบกับทางปลัด ศูนย์ดำรงธรรมนะครับ ซึ่งศูนย์ดำรงธรรมก็พยายามที่จะติดต่อนะครับกับเจ้าหนี้ก็ในเคสนั้นก็ไม่มานะครับ และพอเรามีนโยบายในเรื่องของการแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบเนี่ยป้าก็ไม่ได้มาเลยนะครับ แต่ว่าป้าเคยมาก่อนหน้านี้นะครับ ซึ่งก็ทางศูนย์ดำรงธรรมเนี่ยก็รับเจรจาไกล่เกลี่ยให้อยู่ แต่ตอนนั้นรู้สึกว่าทางฝ่ายที่เป็นเจ้าหนี้เนี่ยเขาไม่ได้มาด้วยใช่ไหมครับ กับไกล่เกลี่ยกันทางโทรศัพท์นะฮะเขาไม่ได้มาด้วยนะครับ แต่พอคุยกันนะครับ เพราะว่าเราเองก็ถือว่าในศูนย์ดำรงธรรมของทางท่านนายอำเภอเอง ท่านก็มารับเรื่องตรงนี้ไว้ แล้วก็ได้เข้าเจรจาไกล่เกลี่ยนะครับ แล้วก็ ก็คงจะต้องขอให้ยกหนี้ให้กับทาง ลูกหนี้นะครับ เพราะว่าชำระมาเยอะแล้วนะครับ ในเบื้องต้นในทางนู้นก็ไม่ขัดข้องเดี๋ยวรายละเอียดเนี่ยก็ให้ทางศูนย์ดำรงธรรมเขาไปเจรจากันอีกทีหนึ่งนะครับ